เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้วันนี้ก็อีหานะมึงก็มาฟาดกูเนาะอีเวนเนาะเอาหมาสีแม่มึงเอ้ย นี่นะคะ ไอ้ซ่องสองผัวเมียสวนยางค่ะ นะ ถ้ามันไม่ว่าถ้ามันไม่ด่าเขาค่ะนะมันมันไม่มีกินหรอกค่ะนะ ถ้าคดีมันจบไปแล้วมันจะมีกินไหมคะอีอีสันว่านะคะ ฮะอีสันบอก ฮะ บอกมันจะทำอะไรกินคะคะที่คะคดีมันจบค่ะ
อืม ว่าใส่เจ้าของ
มึงเว้าใส่ไผมึงเว้าใส่มึงบอกคือเว้าใส่กูเอา
มึงหาแผนไว้ถ่าแล้วว่าสิเขียนเอียง
เออมึงไปหาแผนไว้รอเลยอีห่านี่เห็นไหมน่ะ มึงจะไปทำอะไร มึงจะไปทำซีรีส์มึงจะไปทำอะไรนะ มึงจะไปเขียนบทอะไรของมึงอีกทีนี้ฮะ มึงจะไปขอใครฮะ มึงออกมาพูดเปรยๆแล้วใช่ไหมนี่ มึงจะเอาออกเอกสารออกมาเปิด เหมือนอย่างพี่เก่าออกมาเปิดใช่ไหมนี่ฮะ ฮะมันว่าตัวมันเองใช่ไหมนี่ หรือยังไง แล้วคดีนี้จบมึงจะมีกินไหมล่ะฮะกูถามมึงก่อนสิ อืม เออ กูหรือมึงกันแน่ที่จะไม่มีแดกไม่มีกินนี่นะ
เลี้ยวมาหน้าบ้านกูอีก
เออเลี้ยวมาหากูมึงจะเลี้ยวมาหากูทำไม กูจะไม่มีแดกมีกินมันก็เรื่องของกูไหม นะ มันหนักหัวแม่มึงตีหามึง นะ นั่นไงวกไปวนมามาหากูปั๊บเลยอีเวนนี่เห็นไหมนี่ เออ มึงไม่พอใจอะไรเรื่องอะไรมึงก็ว่าของกู
กูก็เล่านิทานของกูมึงจะเป็นอะไรอืม
เออมึงก็เลี้ยวเข้ามาหากูปั๊บเลยทีนี้นั่นนั่นนั่นมาตอนเล็กตอนน้อยกูอีห่านี่นี่อีเวนนี่นี่
มึงเปิดซึกมาจุบเจือเลยไป
เห็นไหม มึงเอามาจับเจืออะไรป้าเป็นการเป็นงานเลยไปกูสิด่ามึงหีหลุมหีหลอกมึงอีห่ามึง นะเออนะ นี่นะคะ ถ้าคดีจบนะคะ ไอ้สองผัวเมียสวนยางเนี่ยมันจะทำอะไรแดกทำอะไรกินได้ค่ะ นะ มันจะหากินยังไงคะทีนี้นะ
จะทำคอนเทนต์อะไร
มันจะไปทำคอนเทนต์อะไรคะ
อืม
เออ มันโง่ขนาดนั้นค่ะ มันจะไปทำคอนเทนต์อะไรแดกได้ค่ะ นี่นะคะอีสันนะคะ ขอบพระคุณมากนะครับพี่รัตนาสิรินะครับสำหรับสติกเกอร์ขออยู่ดีมีแหงเด้อครับผม
โอ้ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยเงินทองนะ นี่นะคะ อืม มันจะไปได้หาแดกหากินอะไรคะไอ้สองผัวเมียสวนยางนี่ค่ะ ถ้าคดีมันจบค่ะ แต่ว่าอีสันนะคะ มีแผนสำรองไว้แล้วค่ะ นะ สันจะขอนะคะ ลูกนอกไส้ของสันค่ะ เอามาทำเป็นซีรีส์ค่ะ มาเขียนค่ะ นะ มานำเสนอค่ะ
มันสิไปเขียนนิยายบ่
นะ เออ จะไปเขียนนิยายค่ะ บ่มึงจะไปเขียนนิยายบ่ไอ้หนุ่มคูโบต้านี่กูไม่สนมึง กูไม่สนมึงหรอกนะ กูสนใจแต่ลูกสาวกู แล้วแต่หัวปอดมัน กูไม่ขอมันหรอก เอ้ยเอาซะแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมน่ะ หัวปอดมันแหละหากินหาแดกกับลูกสาวมันหากินกับตุ๊กตาไง อีควายนี่ไง มึงจะไปไหนได้นะ มึงก็ลองไปทำเรื่องอื่นสิ นู่นเห็นไหมนะไปทำอย่างจันสีไปทำนู่นไปเรื่องขมงเขมรไปทำเหมือนเขาสิ เออแล้วมึงจะมายุ่งอะไรกับเขา
ไปเว้าเรื่องทนายรูปรอหันเด้
อืมมึงกลับไปพูดเรื่องทนายสุดหล่อมันจะรอดไม่รอด <laughs> มันจะได้ออกจากคุกไม่ได้ออกจากคุกมึงก็ไปพูดสิ ได้ไหมล่ะเออ อันนี้มันเป็นหมู่บ้านของกูกูจะพูดอะไรมันก็เรื่องของกูกูอยู่ที่นี่
กูอยู่ที่นี่กูพูดเรื่องนี้มันก็จะแปลกอะไร
กูอยู่บ้านนี้ใช่ไหมมันจะเปรียกอะไร
กูเป็นคนพื้นที่ที่นี่กู
ใช่กูเป็นคนพื้นที่ตรงนี้ไงมึงมาพ่อว่อเพ่เว่ทำไม
เล่านิทานเรื่องมากกว่ากล้วย มึงนั่นแหละคนจะไม่รู้อยู่ที่ไหน
เออใช่ไหมล่ะมึงอยู่ที่ไหนล่ะกูเป็นคนที่นี่นะ เออมึงอยู่ที่ไหนล่ะมึงมาเสร็จแหลนทำไม มึงมาพ่อว่อเพ่เว่กับเขาทำไมที่นี่ นั่นไงจะมาหาเด็กหากินเขาไปวุ่นๆแล้วยังไม่ไปอยู่นะ เออให้กูไปไหนกูอยู่ตรงนี้กูก็นำเสนออยู่ในพื้นที่ของกูโอ้อีควายมึง นะ
มึงก็ไปเล่าเรื่องปาลี
อืมมึงก็ไปพูดสิมึงจะไปพูดเรื่องอะไรเนาะเนี่ยว่ามาแซะกูแล้วนี่นี่อ้าวเห็นคนดูกูเยอะเลยมาแซะกูทีนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออ เห็นไหมล่ะทีนี้
มันเงาแดดบ่เรื่องใดอย่าให้
มันเป็นยังไง
อย่าให้กูด่าบอกมันว่า
อ๋อสงสัย เอ่อ มันเหงาหน่อบอกหรือยังไงฮะ ไม่มีคนด่ามึงบอกทนายรัชพลไม่ได้ด่ามึงบอกหรือยังไงมึงก็เลยเหงา โอ้หีมีความเหงานิดๆหน่อยๆบอกหีมันเงี่ยนหีมึงบอกหรือยังไง
ดิฉันจะต้องขออนุญาตนะคะอืม
อืม ฮะ
จะจะทำเป็น
เออมึงเป็นยังไงของมึงนี่
เป็นเรื่องราวเป็นซีรีส์เพื่อนำเสนอ
นี่นะคะอีสันต้องขออนุญาตนะคะลูกสาวนอกไส้ของอีสันนะคะนะ เพื่อมาทำซีรีส์ค่ะอีสันว่าอย่างนั้นนะคะอืม แต่ลูกเขยของอีสันไม่ต้องไปขอหัวปอดมันหรอกไอ้หนุ่มกูบต้าค่ะ ไม่ต้องไปหัวซามันกับบักส้นตีน บ่โอ้ยังไม่จบไม่สิ้นยังไม่ไปอีกจะเอาไปทำเป็นซีรีส์อีกทีนี้โอ
อืม้
ยตายแล้วยังสิไปหากินต่ออีกบัดนี้ พูดให้ใครกันแน่ครับพี่น้อง เอฟ ซี พูดให้ใครกันแน่ เขาจบหมดแล้วแต่มึงยังมาทำเป็นซีรีส์ทีนี้ นี่นะคะอีสันว่านะคะอีสันยังมีทางทำมาหากินต่ออีกค่ะนะกับเรื่องนี้นะคะนะบอกค่ะ
กี้ กี้
โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
กี้
ว่าอีแดดเดียวโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี บอก
นอน
อืมมันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้องตอนนี้ เออไม่มีใครเอากล้วยยัดให้มันหมอนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เออสงสัยมีผีมีมีหีมีมันมีปัญหาตอนนี้ สงสัยมันเงี่ยนหีมันตอนนี้อีเวนนี่นะครับ
มันคัน มันเหงาเหรอ
สงสัยมันคันสงสัยมันเหงาหีนะครับ อืมนะโอ้ยด่ามันก็ไม่สะทกสะท้านหีมันไม่ระคายเคืองมันหรอกนะอีเวนนี่นะครับ เอฟ ซี นะ อืม
มึงเอาจะเจือรถดูมึงอย่ามา
เอาโลดเปิดมาเลยมึงจะเอาว่าจะได้เอามา
อย่ามาขี่ไก่หน้าเฮือนเบิ่น
เออ
รถใส่หน้าเฮือนกูซื่อๆมึงจอดเลย
เอามา <laughs> เอาจบเจือเลยนะน้อยนึงกูก็เว้าของกูกูบ่ได้เว้าหยังใส่มึงอีห่ามึง น้อยนึงมาหาเว้าใส่กูเลยกูสิมีแดกบ่มีกินมันก็เรื่องของกู นะแม่นบ่แล้วกูไปเดือดร้อนมึงไหมแล้วมึงส่งเงินให้กูใช้ไหมล่ะปัญหามันนี่ฮะมึงส่งเงินให้กูใช้ไหมอีเวนอีควายหมาสีแม่มึงเอ้ยนะนั่นแหละครับอีหีบ่มีอย่างอายนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมอีเวนนี้นะครับนะเอออีหีไม่มีอย่างอาย
ที่มันเดือดร้อนอีหยังกับการเป็นอยู่ของกู
มึงจะมาเดือดร้อนอะไรกับเรื่องของกูกูจะไม่มีแดกไม่มีกินมันก็เรื่องของกูนะอ่ะกูยังในอยู่ในพื้นที่กูยังนำเสนออะไรมันก็เรื่องของกูแล้วมึงอยู่ไหนทำไมมาพูดกับเขาโอ้ยตายครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออแต่สันดืดๆน้อยกูจะไปขออนุญาตไปกูจะเว้าก็เว้าแล้ว
กูไม่ได้จำเป็นต้องไปขออนุญาตไผเด้อเรื่องนี้ กูอยากว่ากูก็เว้าแล้วเด้อ
นะ กูจะมาโอนกับไผ่นะ
กูไม่ต้องไปหาขออนุญาตไผเด้อค่ะ
เออ ใช่กูไม่ได้ขออนุญาตใครนะกูจะเว้ากูเว้าเลยเด้อนะครับเนาะเออ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตลูกสาวก่อนนะคะทำในเรื่องนั้นเรื่องนี้
ใช่ อย่าไปขอกูไปขออนุญาตไผกูจะเว้าก็เว้าแล้วกูยังนำเสนอก็นำแหละทีนี้อ้าวมันเป็นแบบนั้นไงนะอืมเลยมึงเป็นที่อะไรของมึงทีนี้โอ้ยนี่นะคะถ้าเขาจบคดีนี้นะคะมันจะไปทำหาทำมาหาแดกทำมาหากินอะไรได้คะ
เรื่องของกูค่ะ
นะ เอาก็เรื่องของกูมั้งเออเรื่องของกูไหมล่ะมึงจะมายุ่งอะไรกับกูอีควายนะเออหรือมันเข้าตัวเองหรือเปล่านะฮะ
เออ
สงสัยมันเข้าตัวเอง
เอาชีวิตมานั่นแหละมาเว้า
โอ้เอาชีวิตตัวเองโอ้ยมันที่จบคดีแล้วจะปีสองปีนี่มันก็จบแล้วกูจะไปหากินที่ไหนเนาะ
กูก็ยังมีเหือดมีแห้งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อกันก็บ่มีอันบ่มีอันนี้ก็ได้อืม
เออ เออนะกูยังมีเหื่อมีแฮงที่จะทำมาหาแดกหากินต่อไปอยู่นะ
มึงอะน่ะ
แต่บางคนนะเออนะมึงก็จะเข้าเป็นผีในป่าช้าข้างหน้านะเออไม่รู้มันจะล่อมึงวันไหนนะมึงไม้ใกล้ฝั่งแล้วมึงใกล้ไม้ใกล้ลงเรื่อยแล้วไม่รู้เขาจะล่อมึงวันไหนอีเวนเห็นไหมล่ะครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะเออเป็นยังไงล่ะไม่พอใจแทนลูกทีนี้โอ้ยตายแล้วเห็นก็มาพูดจะตายทีนี้โอ้ยอีควายนะอืมนะครับนั่งติงแตดอยู่นั่นแหละมึงน่ะนะอีเวนอีส้นตีน